อะไรนึกว่าเปรี้ยวมองอะไรครับ เปรี้ยวมองอันนี้ครับแม่ก็ใส่น้ำมาอย่างดีเลยกลัวลูกชิ้นเหี่ยวครับ มองพี่นกกินเหรอเดี๋ยวแม่เอามาให้ใหม่นะลูกนะ เดี๋ยวแม่ไปซื้อมาให้ใหม่นะครับ <laughs> ไปชมหนุ่มๆเลาะลำกันก่อนนะครับ อ๋อหนุ่มเปรี้ยวเฝ้าร้านต่อนะคะรอบที่สามนี้ พี่นิกก็มา นิกจะไปไหนครับ คุณยายก็แจกลูกชิ้นนะคะที่นมเปรี้ยวมองนะคะ นะก็ลืม
เออ
ค่ะ
มามาสุดท้ายเพื่อนอีกแล้วนะ เอฟ ซี นะ
ไม่คู่หรอก
เบ้นขอถามหน่อยค่ะว่ายายว่ายายลองมีลูกกี่คนคะยายลองมีลูกสองคนนะคะพี่วาสนานะคะ บางจังหวัดที่เสี่ยงยังไม่เปิดครับใช่ค่ะแต่ว่าของเราเนี้ยมันมันยังไม่ถึงขั้นว่าเสี่ยงนะคะเบ้นคือเบ้นเบ้นมองภาพรวมนะคะตอนนี้คือเรายังควบคุมและดูแลได้
เดี๋ยวสิมาเอาผักเด้อ เอาผักใส่ไว้ให้เนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายวิดีโอจากบาทก่อน ขอบคุณหลายๆจ้า คุณแม่ก็ ปิ้งลูกชิ้นไปด้วยนะคะ
เบ้นก็อยากให้
อ๋อ
พวกเขานะคะ
ด้านโน้นก็จะลำนะคะลำต่อ เปรี้ยวก็หิว อ่าสี่หนุ่มห้าหนุ่มนะคะ โอ้
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นยังไงสบายดีไหม
เน็ตพี่มันเล่นไม่ได้เหรอ
ได้โทษโทษนะคะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ช่วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละเม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านละแม่นล้นเป่ง ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
เป็นครั้งแรกที่โจ้รำเป็นท่า
ขออีกรอบนะคะ สวยมาก
ยืนยืนให้มันนั่นเลยที่มันเข้ากล้องไม่ได้เลยอ่ะ
ฝากช่องเสือพาไปด้วยนะครับ ฝากช่องเสือพาไป
เสือเสือ
ช่องหัวนมกกอกด้วย
ค่ะ
ครับ
โจ้จกจอกไม่ฝากแล้วโจ้จกจอก
หัวหนุ่มสหายยายจำลองครับครับ
ขออีกรอบค่ะ มีเสียงร้อง
มีเสียงเรียกร้องว่าเอาอีกนะคะ
จ้าจ้า
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ของแพง
หมอหนุ่มลำสวยแล้วล่ะ
มีคนบอกยายลองบอกว่าหมอหนุ่มกินยาพอนะคะลำสวยมากนะคะ อ่า น้องโจ้ก็ลำเป็นท่านะคะ วันนี้ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้กกอกสเตชันและหนูนาพาไปดูด้วยค่ะ
ตั้งแต่เกิดมาเป็นยูทูบเบอร์นี่นะ ยังไม่เคยเห็นคลิปทีทีลำเลยค่ะ อ๋อพี่ต่อใช่ไหมใช่ยังไม่เคยเห็นลำเลยค่ะ